สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพบกับสารพัด Channel เช่นเคยนะครับวันนี้เราก็มาเจอกันเหมือนเดิมนะครับเราเจอกันทุกวัน 18 นาฬิกานะครับ 6 โมงเย็นนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้นะครับก็มีท่านผู้ชมหลายๆท่านนะครับว่าโฟมหาซื้อได้ที่ไหนนะครับแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาไม่ว่า Line นะครับทาง Facebook นะครับแล้วก็มาคอมเมนต์ใน YouTube ช่องสารพัด Channel นั่นเองนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับท่านผู้ชมนะครับ ไปรู้จักกับโฟมพันฮูล่าฮูปนะครับโฟมตัวนี้นะครับเขาใช้ ไปทำ DIY มากมายสารพัดเลยนะครับที่เขา เอาไปทำ นะครับไม่จำเป็นต้อง มาทำฮูล่าฮูปอย่างเดียวนะครับเอาละครับท่านผู้ชมครับก่อนรับชมคลิปวิดีโอนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ เราได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมครับ วิธีและขั้นตอนในการตัดโฟม ไว้พันฮูล่าฮูปนะครับ ก็ ไม่ต้องมีขนาดไม่ต้องมี ว่าเราต้องตัดกว้างเท่าไหร่อะไรประมาณนี้นะครับเพียงแต่ว่าเน้นตรงนี้นะครับ เน้นตรงเนี่ยให้มันหนาเท่ากันแค่นั้นพอนะครับนี่นะครับ ก็สามารถ พันได้เรียบร้อยแล้วครับ ฮูล่าฮูปนะครับก็150 บาท สามารถเอาไปพันได้เลยไม่ต้องไปตัดให้มันยุ่งยากเสียเวลาแล้วนะครับท่านผู้ชมครับก็คือตัดให้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ อย่าลืมนะครับท่านผู้ชมที่สนใจนะครับยังถามยังสอบถามกันเข้ามานะครับว่าโฟมหาซื้อได้ที่ไหนนะครับ ทางเรามีบริการนะครับ จำหน่าย นะครับท่านผู้ชมครับก็สนใจอย่าลืมนะครับสกิดมานะครับหรือจะคอมเมนต์ในคลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเรายินดีตอบทุกคอมเมนต์นะครับหรือท่านผู้ชมท่านไหนนะครับที่สนใจ เล่นฮูล่าฮูปลดพุงอยู่นะครับแล้วก็ ไม่มีความรู้นะครับเกี่ยวกับในการ DIY เกี่ยวกับวิธีการเล่นฮูล่าฮูปนะครับเล่นยังไงพุงมันถึงจะลดนะครับเรามี ให้คำแนะนำและก็ให้คำปรึกษากับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณที่สนใจ นะครับเล่นออกกำลังกายช่วงกักตัวอยู่บ้านนะครับท่านผู้ชมครับไม่จำเป็นก็ต้องไม่อย่าออกไปไหนเลยนะครับอยู่แต่บ้านนี่ดีที่สุดแล้วนะครับท่านผู้ชมครับช่วงนี้ครับ ก็สถานการณ์มันก็ ยอดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับขายดีมาก <laughs> นะครับท่านผู้ชมครับก็ สุดๆนะครับทุกคนก็กลัวกันหมดนะครับ ก็เอาละครับวิธีและขั้นตอนในการตัดก็อยู่ประมาณนี้แหละครับอย่างท่านผู้ชมเห็นในคลิปนี้แหละครับมันง่ายๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญนะครับว่าโฟมนะครับเราจะไปหาซื้อได้ที่ไหนนั่นเองนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับ บางท่านนะครับอยู่ไกลมากนะครับ อยู่ลาวอย่างนี้นะครับก็เข้ามาสอบถามนะครับว่าจะอย่างงู้นอย่างนี้สั่งได้ที่ไหนแล้วก็ เน้นลายนั้นลายนี้มาบางลายมันก็ไม่มีนะครับท่านผู้ชม มันก็ นี่แหละครับ ส่วนโฟมเรา หาได้นะครับท่านผู้ชมครับ ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับเอาไปพันได้เลยแล้วก็หาลายสวยๆที่ท่านผู้ชมชอบแล้วก็พันทับอีกรอบหนึ่งนะครับวิธีและขั้นตอนในการพันการตัดโฟมการพันโฟมพันฟิล์มนะครับใช้ฟิล์มอะไรใส่น้ำเท่าไหร่นะครับใส่ น้ำกี่ส่วนนะครับต่อท่อต่อกิโลนะครับก็ มีคลิปให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันมากมายเลยนะครับในช่องสารพัด Channel กับ DIY ฮูล่าฮูปนั่นเองนะครับท่านผู้ชม เอาละครับเราก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่สนใจนะครับแล้วก็เข้ามารับชมคลิปวิดีโอของสารพัด Channel มากๆเลยนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูด้วยนะครับจะขอบพระคุณ มากๆเลยนะครับท่านผู้ชม เอาละครับท่านผู้ชมครับ สำหรับผู้ที่สนใจนะครับเล่นฮูล่าฮูปลดพุงออกกำลังกายลดไขมันหน้าท้องนะครับมันจะ burn ไขมันได้โดยที่เราไม่ต้องไปพึ่งยาลดความอ้วนใดๆทั้งสิ้นนะครับเพียงแต่ว่าเล่นให้มันสม่ำเสมอแล้วก็ควบคุมอาหารนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่กำลังมองหาโฟมพันฮูล่าฮูปง่ายๆนะครับก็สนใจโทรมาที่เบอร์ 0933963556 นะครับยินดีให้คำปรึกษาและให้บริการทุกท่านเลยนะครับ ครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่กำลังมองหาร้านซ่อมฮูล่าฮูปนะครับ DIY ฮูล่าฮูปนะครับจาก ฮูล่าฮูปของคุณ2กิโลแบบธรรมดานะครับมันเล่นแล้วมันเจ็บนะครับมัน burn ไขมันไม่ค่อยได้นั่นเองนะครับก็ รับสั่งทำพิเศษนะครับแล้วก็ หนาจัมโบ้นะครับ2กิโลจัมโบ้3กิโลจัมโบ้นะครับ4กิโล5กิโลจัมโบ้นะครับท่านผู้ชมครับ หรือท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ สนใจนะครับอยู่ละแวกนี้นะครับพิกัดหนองแขมนะครับกทมถนนเลียบคลองภาษีเจริญฝั่งใต้นั่นเองก็มีเวลามีโอกาสก็ วิ่งเข้ามาได้นะครับโทรมาที่เบอร์ 0933963556 นะครับ YouTube นะครับสารพัด Channel Facebook สารพัด Channel เช่นกันนะครับก็ inbox กันเข้ามาได้เลยนะครับมาสอบถามมา รู้จักแล้วก็จะให้คำแนะนำนะครับหากอยู่ไกลๆ นะครับก็มีทั้งโฟมมีทั้งผ้าพันลายนะครับ ก็ ให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับทำ playlist ไว้ให้เรียบร้อยนะครับขั้นตอนและวิธีและเทคนิคต่างๆนะครับสำหรับผู้ที่สนใจ รักในฮูล่าฮูปเล่นฮูล่าฮูปนะครับเช้าเย็นลดไขมันได้แน่ๆเล่นสม่ำเสมอนะครับท่านผู้ชม ครับก่อนจบคลิปวิดีโอนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับสารพัด Channel ได้ทำคลิปวิดีโอใหม่ๆออกมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ ถึงไม่ใช่นาฬิกาแต่ก็มีเวลาให้เสมอเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ